สวัสดีครับ ทักทายกันสักเล็กน้อยก่อนเริ่มคลิปครับ เหมือนเดิมวันนี้ผมมาพร้อมกับตัวละครที่มีชื่อว่าเคลซิน สุดยอด medic สายแบกอย่างแท้จริง สาวผู้แบกทั้งโรส ทั้งงานทั้งหมดในโรส และในฐานะแนวหน้าในการต่อสู้ เราไปทำความรู้จักเธอกันเลยครับ ประวัติของเคลซิสนั้น เธอเป็นหนึ่งในทีมบริหารระดับสูงของโรสไอแลนด์ และเธอนั้นก็เป็นผู้นำทางด้านการแพทย์ของโรสไอแลนด์เช่นกัน เธอมีความรู้เป็นอย่างมากในด้านโลหะวิทยา สังคมวิทยา Originium Art โบราณคดี ประวัติศาสตร์ ลำดับวงศ์ตระกูล และเศรษฐศาสตร์ พฤกษศาสตร์ธรณีวิทยา และสาขาอื่นๆอีกมากมาย
พูดพร้อมผมครับ อัจฉริยะ
ในฐานะบุคลากรทางการแพทย์ เธอนั้นทำงานพร้อมกันในหลายโครงการ ในฐานะของบุคลากรระดับสูงของโรส ข้อมูลยิบย่อย เคลซิสนั้นให้เสียงพากย์โดยคุณโยโกะฮิคาสะ ผู้ให้เสียงพากย์รีอัสเกมโมรีจากเรื่อง High School ดี เอ็กซ์ ดี และอิโอริจากเรื่องมหาเวทผนึกมาร
いらねえよ。だな。
ประสบการณ์ต่อสู้ของเธอนั้น สาม ปี สถานที่เกิดของเธอนั้นคือโรสไอแลนด์ วันเกิดของเธอนั้นไม่มีข้อมูลเปิดเผยเป็นที่แน่ชัด เผ่าพันธุ์ของเธอนั้นคือฟีไลน์จำพวกแมว คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแมวขาวครับ ส่วนสูงของเคลซิสนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร สถานะการติดเชื้อของเธอนั้น ยืนยันการติดเชื้อจากคริสตัลโอริจิเนียมที่มีอยู่ที่ไหล่ขวา เรามาทำความรู้จักสกิลของเคลซิสกันสักเล็กน้อยนะครับผม เริ่มจากสกิลฐาน สกิลที่หนึ่ง Elite ศูนย์ เมื่อโอเปอเรเตอร์นี้ถูกกำหนดให้อยู่ในเวิร์กช็อปเพื่อประมวลผลวัสดุใดๆ อัตราการผลิตของผลิตภัณฑ์พลอยได้ก็จะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สกิลฐานสกิลที่สอง เมื่อขึ้น Elite สอง เมื่อโอเปอเรเตอร์นี้ถูกกำหนดให้อยู่ในศูนย์ควบคุม ผลผลิตของโรงงานทั้งหมดบวกขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เฉพาะตัวที่ได้รับผลมากที่สุดเท่านั้นที่จะมีผลเมื่อโอเปอเรเตอร์นี้ได้รับมอบหมายให้มีเอฟเฟกต์ทักษะเหมือนกัน ในส่วนของข้อมูลสกิล ผมจะพูดถึงแค่สกิลเลเวลเจ็ดนะครับ ผมจะใส่ภาพข้อมูล Mastery สาม เอาไว้ในภาพแต่ละสกิลไว้ในฝั่งขวา ใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมยิบย่อยไม่ว่าจะเป็น Mastery สอง หรือ Mastery หนึ่ง รบกวนเข้าไปในเว็บที่ผมใช้อ้างอิงของ Arknights Wiki ด้วยครับ ขอบคุณครับ เทรดของเธอคือการฮิวเพื่อนร่วมทีม ทาเลนต์ที่หนึ่ง สามารถอัญเชิญและฮิวมอนสเตอร์ โดยมอนสเตอร์จะมีเวลาในการลงสนามได้ใหม่อีกครั้งใน สามสิบห้า วินาที และลดลงเรื่อยๆตามลำดับของตัวละคร ไม่ว่าจะเป็น Elite หนึ่ง สามสิบ วินาที Elite สอง ยี่สิบห้า วินาที และสามารถลดได้เพิ่มขึ้นจาก Potential เคลซินจะ heal ตัวเองและ monster ก่อนเสมอ หาก monster ไม่ได้อยู่ในระยะการ heal ของเคลซิน พลังป้องกันจะลดลงเหลือศูนย์ talent ที่สอง Elite สอง เมื่อ monster โดนจัดการจะ stun ศัตรูทั้งหมดในระยะ แปด ช่องรอบตัว สาม วินาที และสร้างความเสียหายจริง หนึ่งพันสองร้อย หน่วย รวมถึงการถอนออกด้วยเช่นกันครับ ในส่วนของสกิลที่หนึ่งนั้น ตัวเองและ monster จะได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันการโจมตีทางกายภาพ สกิลที่สอง ตัวของ monster จะได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ monster จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และโจมตีศัตรูได้ตามจำนวนบล็อก สกิลนี้ใช้ได้ก็ต่อเมื่อมี monster อยู่ในสนามแล้วเท่านั้น สกิลที่สาม monster จะได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ Attack เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะค่อยๆลดลงเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดระยะเวลาของสกิล และสร้างความเสียหายจริงหากสกิลนี้สิ้นสุดลง โดยที่ monster ไม่ได้ฆ่าศัตรู monster จะสูญเสีย เอช พี สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลเพิ่มเติม สกิลทั้งสองและสามของเธอนั้นจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมี monster ทรี แต่ยกเว้นแค่สกิลหนึ่งที่เธอนั้นเพิ่มโล่และการป้องกันทางกายภาพ แต่จะเพิ่มให้ monster ทรีเฉพาะตอนที่เธอเรียกออกมาเท่านั้น เคลซินและ monster ทรีนั้นจะถูกนับเป็นตัวละครที่วางแล้วก็จะกินตัวจำนวนของการวางไปคนละหนึ่งช่องเลยครับ พูดคุยกันท้ายคลิปนะครับ ข้อดีข้อเสียของเคลซินเนี่ย เธอนี่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากครับ ติด meta เลยตัวเองนะ มี monster ที่ทำให้ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำ damage การยืน ขาดอย่างเดียวก็คือตีตัวข้างบนครับ เธอก็จะเป็นตัวที่ perfect มาก สกิลที่เน้นใช้ของเคลซินก็คือสกิลสองครับ เอาไว้ทำความเสียหายตามจำนวนบล็อก แล้วก็ทำ damage ที่ค่อนข้างสูงมากๆ ส่วนสกิลที่สามจะเป็นสกิลที่ใช้ไว้สำหรับเน้นฆ่าตัวที่มันฆ่ายากจริงๆนะครับ เพราะว่ามันมีข้อเสียที่ทำให้ monster ได้รับความเสียหายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้มันเป็นสกิลที่แรง แต่ตอนใช้นั้นมีความเสี่ยง
ในส่วนของสกิลที่หนึ่ง
ไม่ค่อยได้แนะนำให้อัพเป็น Mastery สาม เท่าไหร่ครับผม เพราะว่าค่อนข้างใช้ยากแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ผมว่าสกิลนี้มันเอาไว้แค่ยืนไม่ได้ทำ damage นะครับ เคลซินเธอมีข้อเสียตรงที่เธอจะ heal แค่ตัวเองแล้วก็ monster ก่อนเสมอครับ ทำให้ในช่องระหว่างนั้นจะไม่ heal ตัวละครตัวอื่นของเพื่อนร่วมทีมเรานะครับ ทำให้ถ้าเกิดว่าเราวางตัวละครอื่นไปเกะกะตัวของเคลซินและ monster จะทำให้เธอนั้นไม่ได้ heal ตัวเพื่อนร่วมทีมคนนั้น แล้วก็เหมือนวางไปเปล่านะครับผม แล้วก็ monster ทีเนี่ยก็จะกินช่องไปหนึ่งช่องด้วยในการวางตัวละครในแต่ละครั้งนะครับ ข้อมูลของเคลซินทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ ผมขอลาไปก่อน แล้วก็มีประเด็นอะไรผิดพลาดตรงไหนขออภัยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ